ธรรมะไตรปิฎก ในเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ณ สวนธรรมิกราช ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก ปรารถนาที่จะเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ ถึงเรื่องของการ ทำดีที่สุด คือทำแบบไหน ทำยังไง จึงเรียกว่า ทำดีที่สุด นะเจ้าค่ะ เพราะคนเราทุกคน ก็ต่างคิดว่าตนนั้นทำดีที่สุดแล้ว และแต่ละคน ก็มักจะมองเห็น แต่ในสิ่งที่ตนทำว่าดี ว่าถูกต้อง เช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ ฉะนั้นลูกจึงจะขอถึง พระพุทธองค์โปรดจงเมตตา แสดงธรรมเรื่องทำดีที่สุดแล้ว ให้ลูกได้ฟัง และนำไปเผยแผ่ ให้กับดวงจิตทั้งหลาย ได้ฟังและพิจารณาประพฤติปฏิบัติตาม ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ เพราะพระพุทธองค์ทรงเมตตา สอนว่า ให้ทุกคนดูที่ตนเริ่มต้นที่ตน หากปรารถนาที่จะแก้ไขสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้เป็นไปในทิศทาง ที่ดีขึ้น แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว คนเราก็มักจะเกี่ยงกันเถียงกัน ว่าตนได้ทำดีที่สุดแล้ว จึงมีแต่การเพ่งโทษผู้อื่น จนการทำความดีที่จะมา เปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีนั้น ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะแต่ละคนคิดว่าตนทำดีแล้ว ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรม เรื่องนี้ ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วละพระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นก็จงตั้งใจฟังให้ดี ฟังแล้ว ก็จงน้อมไป ฝึกฝนประพฤติปฏิบัติตาม และเผยแผ่ ให้แก่ผู้อื่น ได้ลองฝึกฝนเรียนรู้ด้วยเช่นกัน พระยาธรรมเอ่ย การทำความดี มีหลายรูปแบบ การทำความดี ขึ้นอยู่กับว่า บุคคลผู้ใดทำได้แค่ไหนยังไงสะดวกทำความดีในแบบไหน จึงกลายเป็น ความดีที่กว้างขวางไปตามมุมมองของแต่ละคน ตามความสะดวกของแต่ละคน ความดี ถ้าพูดไปแล้ว มันจึงกว้างขวางนัก ถกเถียงกันไปก็ไม่จบ เพราะบางคนทำความดี แต่บางคนก็ยังมองเห็นว่าไม่ดีอยู่ ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย การทำดีนั้น มันจึง ละเอียดอ่อนยุ่งยาก ซับซ้อนหลายขั้นตอนหลายชั้น แต่พระยาธรรมเอ่ย ทุกคนจงเอาตนเป็นที่ตั้ง และทำดีตามนี้เถิดลูก เพราะถ้าหากว่าทำดีตามนี้ สิ่งที่ลูกทำ ก็จะเป็นการทำดีที่สุด พระยาธรรมเอ่ยและย่อมแน่นอนละลูก ว่าการทำดีที่สุด คือจะต้องเป็นการทำความดีจนถึงซึ่งการดับกิเลสตัณหา ถึงซึ่งการเป็นองค์พระอรหันต์แล้ว นั่นล่ะคือการทำดีที่สุด ตราบใดที่ บุคคลผู้ใดก็ตามยังไม่ทำความดี จนถึงซึ่งการเป็นองค์พระอรหันต์นั้น ตราบนั้นก็ยังไม่ถือว่าทำดีที่สุด นั่นก็คืออีกความหมายหนึ่ง ของการทำดีที่สุดแล้ว แต่วันนี้เราจะมากล่าวถึง การทำดีที่สุด ในแต่ละขั้น การทำดีที่สุด ในแต่ละรอบของการสั่งสมความดี คือหมายความว่า คะแนนเต็มแต่ไม่ใช่คะแนนเต็มรวม แต่เป็นคะแนนเต็ม ในช่วงที่เก็บคะแนนในแต่ละวิชาอยู่ คือความดีที่สุด ในสิ่งที่เป็นปลีกย่อย เป็นความดีที่สุดในแบบที่สั่งสมอยู่ หมายถึงความดีในรูปแบบนี้นะ จงแยกให้ชัดเจน ฟังให้เข้าใจจะได้ไม่เกิดการสับสนนะพระยาธรรม ลูกเอ๋ย การทำดีที่สุดในขั้นที่หนึ่งนั่นลูก เรา ต้องทำ อย่างสุดความสามารถที่เราพอจะทำได้ ทำอยู่ในกฎของการไม่เบียดเบียนทั้งผู้อื่นและตนเอง และทำอยู่บนทางสายกลาง ทำอยู่ในกรอบของศีล ธรรมสมาธิและปัญญา อันนี้จึงเรียกว่าทำดีที่สุดแล้วลูก ฉะนั้นหากใครที่คิดว่าทำดีแล้ว แต่การทำดีของตนยังเกิดการเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ เช่นเราเป็นคนรักพ่อแม่มาก ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ แต่เงินที่ได้มาเป็นเงินที่ไปเบียดเบียนผู้อื่นมา คือไปคดโกงผู้อื่นบ้าง เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นบ้าง ไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายมาบ้างเช่นนี้ ความดีที่เราทำนี้ไม่สมบูรณ์ลูก ไม่ดีที่สุด เพราะมันเป็นความดีที่ผิดศีลผิดธรรม มันเป็นความดีที่มีรูรั่ว มันเป็นความดีที่ตั้งอยู่บนการเบียดเบียนผู้อื่น จึงถือว่าไม่ใช่ความดีลูกเอ๋ย และจึงถือว่าเป็นความดีที่ไม่ดีไม่สมบูรณ์ หรือถ้าหากว่าเราทำความดีด้วยการช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง ที่เขาผู้นั้นควรแก่การที่เราจะต้องช่วยเหลืออย่างเต็มที่ เพราะเขาเป็นผู้มีคุณแก่เรา แต่เรากลับช่วยเขาครึ่งหนึ่งของความสามารถที่เราพอจะทำได้ ช่วยไปก็ทุกไปช่วยไปก็หวงการช่วยนั้นไป โดยที่เรานี้ไม่ได้ทุ่มเทช่วยอย่างแท้จริง ทั้งที่เขาเป็นผู้มีพระคุณแก่เรามาก่อน ช่วยกึ่งกึ่งกลางกลางไปอย่างนั้น ช่วยไปด้วยความไม่ค่อยเต็มใจไม่ค่อยพอใจที่จะช่วย นี่ก็อยู่ที่เจตนา คือเรานั้นมีเจตนาที่จะช่วยไม่เต็มที่ ความดีไม่เต็มเต็ม ทำไปแล้วก็ขาดหาย อันนี้ถือว่าเป็นความดีที่ไม่สมบูรณ์ เพราะไม่ได้ทำอย่างสุดความสามารถที่จะช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ แม้แต่บุคคลผู้นั้นเป็นผู้มีพระคุณแก่เราก็ตาม พระยาธรรมเอ่ย จึงถือว่าเป็นความดีที่ไม่สมบูรณ์ จึงถือว่าเป็นความดีที่ทำไปอย่างนั้นเอง แม้แต่การทำไปใจของเราก็ยังมีจิตที่ไม่เต็มที่ในสิ่งที่ทำที่ทำไปโดยที่ตนนั้นไม่เต็มใจที่จะทำความดีที่ทำไปจึงมีรูรั่ว จึงเป็นความดีที่ไม่สมบูรณ์ พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นการทำดีที่สุด ในขั้นที่หนึ่ง จึงควรที่จะทำให้สุดพละกำลังความสามารถ ทำเท่าที่เราพอจะทำได้ ทำอยู่ในกฎของการไม่เบียดเบียนทั้งผู้อื่นและตนเอง ทำอยู่บนทางสายกลาง คือศีลธรรมสมาธิ และปัญญา ถ้ามากเกินไปก็เบียดเบียนตน ถ้าน้อยเกินไปก็ไม่เติมเต็ม ถ้าทำผิดศีลผิดธรรมเพื่อทำความดี ในอีกมุมหนึ่งก็ไม่ดี ฉะนั้นบุคคลผู้ใดจะรู้ได้ว่าตนทำดี ที่สุดแล้ว เป็นแบบไหนยังไงในขั้นของการทำความดี เพื่อสั่งสม ความดีให้เติมเต็ม ก็จะต้องพิจารณาว่า ความดีที่เราทำอยู่ ทำสุดพละกำลังความรู้ความสามารถ ที่พอจะทำได้แล้วหรือเปล่า ทำอยู่ ในกฎของการไม่เบียดเบียนใครหรือเปล่า ทำอยู่ในกฎของศีลธรรมสมาธิปัญญาอยู่บนทางสายกลางหรือเปล่า ถ้าอยู่ในสิ่งเหล่านี้ ถือว่าเป็นบุคคล ผู้ทำความดี ดีที่สุด พระยาธรรมเอ่ย ต่อไปขั้นที่สอง หรือสิ่งที่สองที่ลูกนั้นจะต้องประพฤติปฏิบัติตามก็คือ การที่ลูกนั้น อาจสั่งสมและทำความดีจนเติมเต็ม และอาจเต็มจนล้นคือมากจนเรา ต้องค่อยๆปรับกลับมาให้อยู่ในความพอดี คือบางครั้งความดีก็ทำจนล้นจนมากเกินไปนะลูก จนเราได้รับผลกระทบจากการที่มันมากเกินไป เช่นเป็นความหวังดีแต่เป็นความหวังดีที่มากเกินไป เช่นนี้เป็นต้นลูก เมื่อเราถูกแรงกระทบ เราก็จะค่อยๆปรับขยับมาให้อยู่ในความพอดี ลูกเอ๋ย เราอาจถูกกระทบจากการทำดีมากไป เพื่อให้ปรับ ไม่อยู่ในความพอดี นี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่ง หรือคือสิ่งที่เราดำเนินมาด้วยการสั่งสมความดี จนถึงขั้นที่สองที่มันเต็มจนล้น ล้นแล้วก็ปรับขยับกลับมาอยู่ในความพอดี เราก็จะทำความดีเช่นนี้อย่างนี้ไป เปรียบเสมือนขั้นที่หนึ่งคือการทำความดีให้สมบูรณ์และเติมเข้าไปเรื่อยๆจนขั้นที่สองคือความดีเหล่านั้นเต็มเต็มแล้วจนมันล้นออกมาทำให้เราเป็นทุกข์ ทำให้กระทบแก่เรา ทำให้เราได้คิดพิจารณาแล้วก็เลยปรับกลับมา ให้อยู่ ในการทำความดีอย่างเป็นกลาง ปรับกลับมาให้อยู่ในความพอดี ไม่มากจนล้นจนเกินไป เสร็จแล้วในเมื่อความดี ได้เติมเต็มแล้ว เราก็จะขยับขึ้นสู่ขั้นที่สามก็คือ ความดีนั้นได้เติมเต็ม เราจึงกลายเป็นว่า ทำไปสักแต่ว่าทำอยู่เหนือความดีที่ทำไปแล้วอยู่เหนือความดีที่ต้องทำจะต้องเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ คือไม่มีอะไรที่ต้องหรือจะต้องทำอะไรทั้งนั้น มีแต่ว่า ทำไปสักแต่ว่าทำทำทุกอย่างตามเหตุตามหน้าที่ โดยไม่มีการยึดติดยึดถือในสิ่งที่ทำคือมีเหตุให้ทำอะไรก็ทำไป ไม่มีเหตุ ให้ต้องทำ ก็วางจิตวางใจให้มันสบายให้มันโล่งโปร่งไป ทำกับไม่ทำก็เสมอเหมือนกัน ไม่มีการยึดในสิ่งที่ทำหรือไม่ทำทั้งนั้น ใจว่างๆโล่งๆเบาๆสบายๆดำเดินไป ดำเดินไปตาม กายสังขารนี้ที่มันยังต้องดำเนินไปอยู่ ไม่มีอะไรต้องสั่งสม ไม่มีอะไรมากไปน้อยไป ไม่มีอะไรต้องทำหรือต้องไม่ทำ ทำไปตามเหตุตามปัจจัย และบุคคลที่ สามารถที่จะฝึกฝนตนให้มาอยู่ ในจุดนี้ได้ แน่นอนละพระยาธรรมเอ่ย เขาจะทำทุกอย่างด้วยเหตุด้วยผล เขาจะทำทุกอย่างตามเหตุตามผล และย่อมแน่นอนว่า เขาจะทำตามเหตุที่ดี และทำไปให้ผลที่ดีเกิดขึ้น แล้วก็ไม่ยึดติดในผลแล้วก็ทำต่อไปสักแต่ว่าทำโดยจะไม่มีการไปทำในสิ่งที่ไม่ดีแน่นอน เพราะความดีนั้นได้เติมเต็มในใจแล้ว จิตนั้นได้รู้ตื่นแล้ว เข้าใจรู้แจ้งโลกแล้ว สิ่งที่ทำย่อมทำแต่สิ่งที่เกิดประโยชน์ เป็นแน่แท้ เช่นนี้ละพระยาธรรมเอ่ย พอจะเข้าใจบ้างแล้วหรืออย่างเรา การทำดีที่สุดคือแบบไหน
สาธุเจ้าค่ะ พอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าการทำดีที่สุดมันมีสองแบบ แบบที่หนึ่งคือทำดีที่สุด คือสุดแห่งการทำความดีคือเป็นองค์พระอรหันต์ แต่การทำดีที่สุดในแบบที่สองคือดีที่สุดในช่วงที่สั่งสมความดีอยู่ และการทำดีที่สุดในแบบของการสั่งสมความดีอยู่นั้น ควรจะทำดีที่สุดตามความสามารถที่เราพอจะทำได้ ทำอยู่ในกฎของการไม่เบียดเบียนผู้อื่นและตนเอง อยู่บนทางสายกลาง คือศีลธรรมสมาธิปัญญา ไม่ทำความดีด้วยการเบียดเบียนผิดศีลผิดธรรม ตึงไปหย่อนไป ต้องทำความดีในความพอดี และทำไปจนสั่งสมจนมากจนเต็ม อาจล้นมา และโดนกระทบ ค่อยปรับมาอยู่ในความพอดี จนความดีเหล่านั้นเต็มแล้ว จิตเราก็จะยกระดับอยู่เหนือ การทำความดีทั้งปวง จนเหลือเพียงแต่ สักแต่ว่าทำไปอย่างรู้ตื่น ทำตามเหตุ ทำตามหน้าที่โดยไม่มีการยึดติด แม้แต่ในสิ่งที่ทำ ทำอย่างจิตผู้รู้ตื่น พอจะเข้าใจเช่นนี้แล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ